ลองไปเทียบเคียงสำหรับเจ้า Philodendron Pastazanum Silver และ Mamei หรือ Mamei ที่ทุกคนอาจจะเคยเห็นหน้าค่าตากันไปบ้างแล้ว วันนี้มาลองเทียบกันให้ชมชัดๆครับ ว่าทั้งสองตัว คล้ายและแตกต่างกันตรงไหนบ้าง สำหรับเจ้า Pastazanum Silver นะครับ ตัวหน้าใบ จะออกเป็นรูปทรงหัวใจ เรียวยาว โดยตัวแกนกระดูกกลางก็จะเป็นสีออกเขียวๆแต่ไม่คมชัดและไม่เด่นชัดมาก ครับลักษณะใบเก่าเทียบกับใบใหม่ที่อยู่ด้านบน ใบที่ผมจับอยู่นี่นะครับ ก็เป็นใบที่เพิ่งคลายออกมาได้ไม่นานนะครับ ก็จะมีแต้มสีเงินไม่เด่นชัดมาก เมื่อผมเปิดใบดูนะครับ ก็จะเจอเจ้า Mamei อยู่ในกระถางด้านหลัง ก้านของ Pastazanum Silver จะกลมทั้งก้าน กลมตั้งแต่โคนจนถึงปลายใบนะครับ แล้วก็จะมีขีดสีขาว ลอนใบก็จะคล้ายกับ เจ้าพรามานีไอแล้วก็จะถี่ มีความแคบ ครับเป็นลอนที่ถี่กว่า นี่แต้มสีเงินก็จะกระจายแต่ไม่เด่นชัดไม่คมชัดไม่สะดุดตามาก ครับลอนใบถี่ๆแบบนี้ทำให้ใบเขามีลักษณะเด่นนะครับ แล้วก็รูปทรงยาวเรียว เป็นเหมือนกับไม้หน้ายาว นี่นะครับ สังเกตให้ดีเขาจะมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกัน โดยเจ้ากระถางที่ผมจับอยู่นี่ก็เป็นต้นที่แยกออกมา เมื่อเป็นใบเล็กๆนะครับ ก็จะไม่แสดงอาการหน้ายาว เมื่อต้นเขาเข้าที่เข้าทาง เข้าฝักเข้าฟอร์ม หน้าใบก็จะยาวเรื่อยๆ นะครับ ก็เป็นจุดเด่นของ Pastazanum Silver ส่วนเจ้า Mamei นะครับ ทรงใบจะอ้วนป้อมกว่า ผิวหน้าใบก็จะมีแต้มสีเงินกระจายอยู่บริเวณขอบใบไล่ขึ้นไปยกเว้นบริเวณแกนกลาง สีเงินจะคมชัดและเด่นเด้งมาก ส่วนก้านใบจะมีรอยหยักหรือ ruffle นะครับ ตั้งแต่โคนใบจนถึงขั้วใบ ครับ เราจะเห็นเป็น ruffle หยักๆเป็นรูปคลื่นแบบนี้ นี่คือเอกลักษณ์ของ เจ้า Pastazanum Silver ก็จะเป็นก้านกลมไม่มีรอยหยัก ส่วน Mamei ก็จะมีรอยหยักนะครับ จะเทียบหน้าให้ชม Mamei จะอ้วนป้อมเป็นทรงหัวใจ รูปหัวใจมากกว่า ส่วนเจ้า Pastazanum Silver จะหน้าแหลมเรียวยาวขึ้นมา เมื่อเขาเข้าที่เข้าทางเข้าฝักเข้าฟอร์ม ครับ นี่เทียบจากฝ่ามือนะครับ ถ้าต้นที่สมบูรณ์จะมีใบใหญ่กว่านี้ได้อีกนะครับ สำหรับทุกต้นที่เป็น Philodendron แนว ที่มีลำต้นเลื้อยทอดยาวขนานกับพื้นดินแบบนี้สำหรับการใช้งานของ Philodendron Pastazanum Silver และ Mamei ก็คือเราสามารถปลูกเป็นไม้กระถางตั้งวางอยู่ตามจุดต่างๆของมุมบ้าน หรือตามโต๊ะข้างโต๊ะข้างเก้าอี้ก็ได้นะครับ แล้วก็บางคนก็อาจจะ ปลูกเป็นแบบจัดสวน ลงดิน ต้นก็จะทอดยาวเลื้อยไป ก็จะเป็นไม้ในระดับเอวนะครับ จากนั้นเราก็ไปหาไม้คลุมดิน คลุมโคนต้นของเขาอีกทีหนึ่ง แล้วก็ถ้าใคร อยากได้ background ก็จะอาจจะเป็นพวกเฮลิโคเนีย เป็นพวกกล้วย เป็นพวกปาล์ม หรือเป็นไม้เลื้อยที่เราตั้งเสาขึ้นไป วันนี้ก็ขอขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ ฝากกด follow กด subscribe วันนี้สวัสดีครับ